Yep, it's good. นิวตันใครทำอะไรลูก
ขนาด ได้เลยไม่ทัน เอ้ยกล้วยมันลูก
แม่บวงสรวงย่าโมเนาะ จ้า
โอ้ยอย่าพลาดเป็นผู้มีอิทธิพลเลยนะบัดนี้
อันนี้ลงทานนะคะ โอ้มีไอติมฟรีนะคะ นี่ลงทาน
นำโดยคุณครูรัตน์วนารัตน์ เพิ่มพูน ปีนี้แต่งตัวเหมือนย่าโมเป๊ะเลยน้องใครว่า ไม่กินไม่กินมาไม่กินขยับมาแถวสองมา อีทมาน้องอีทมา คุณนายเนตร นะ เอา ของยายผาขอบคุณหลายๆจ้ะ แม่คุณนายอ้อยเนี่ย ทำกับข้าว แกงแฟงใส่หมูยังไม่พอ ยังรวมอนุโมทนาอยู่เสียเก่ามาคอยเจ้าพระเราก็น่าสินเลย น้องสาวไม่จะดำเนาะ อ่ะ มายัง
นะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ
ลายาปิวินาสันตุอาเส สะโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตมะธัมมาสสวาคาตาโนนะโม
เฮ้ยมาทำไม
โอ มาตยาตยาสปิ มจริยจะอริยสัจ
ตัสสะภะคะวะโต
ชยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยะสุขัง
ต่อไป60 ปีจ้ะ60 ปีเป็นต้นไป60 ปี61 62 63เสกจิตไปหาย่าโม ช่วยอธิษฐาน ถ้าเป็นพระเขาเรียกว่านั่งปก นั่งปกอธิษฐานจิต เป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง ถ้าใครจะไปเสริมไปนั่งก็นั่งได้แต่ไม่ได้ว่านะอายุต่ำไปนั่งโตเลยจ้ะ นะ นั่งนะ60ก็ได้นะนั่งโตก็หลัง นะ มาเนาะเราตำรวจเสียได้เลยไม่ลดเลย
รดน้ำมนต์รดน้ำมนต์
หมดที่เป็นลงมาหมดเลย
เจ็บ
2 3 7 ตัว ตัวละพัน 7,000
เอาตรงนี้หลายๆหน่อย <laughs> ขอบคุณค่ะสาธุสาธุ
เจ็บเยอะกัน โดยท่านคุยมาทำทีละครึ่งได้ยังไง มันจะเสียชื่อเสียงนี้หนองกองมดแหละ ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์ ขอเชิญเจริญพร ร้อยโท อดุลลับดีพเนา ประธานพิธีบวงสรวง ย่าโมจำนี้ เป็นประธานจุดธูปเทียนเครื่องบวงสรวงต่อไป ไปยืนหน้าย่าโม
อิมินา สักการะนะ ตังธั มังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ โอภทังสรทังสเส นังสะพันธุงนรินทังปริตตังต้นไม้พฤกษาสารเคหวัตถุมหิเขเตเทพเจ้าทั้งหลายเอ๋ยวันนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญให้ท่านเสด็จลงมาลีลาสโมสรประชุมช่วยชระธระจริยปาทังอันตรายาวินาสันติสิทธิพุทธาสิทธิธรรมาสิทธิสังฆาสิทธิเตชาชัยมังโหมสังขังล้อมอันตรายาวินาส
พอ
ตัสสะ
เอาช่วย
ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามนะครับอัคคี พระหู บุพพัง สักการะ วันทนังพรหมเมธพรหมัง อินทริยัง อินตรัง เทวานัง ลุกขเทวานัง พฤกษเทวานัง อาจริยเทวะ ธรณีคงคานัง สัพพเทวานัง เทวตา อาคันตุกา สาธุกัง มุนิวระ วจนัง นะมัสสะ การิยะ เทวโสธี พระวันตุเม พร้อมทั้งเครื่องสังเวย อันมีผลไม้มงคล สีสันหวานมงคล ข้าวตอกดอกไม้ น้ำฉันน้ำชา สุราเมรัยต่อเทพไทยเทวดาวีรชนคนกล้าแห่งจังหวัดนครราชสีมาทุกท่าน ขอให้ท่านจงรักอวยพรชัยให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีความสุขความเจริญอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจะทำสิ่งหนึ่งประการใด ให้สำเร็จสำลิดผลดังที่หวังสาธุสาธุสาธุ
แต่คนเฒ่านั่งอธิษฐานจิต นั่งปก ดูเลือกเอาไหนที่คิดว่า จะเลือกไหนก็แล้วแต่ขอ
Slowly, slowly.
ให้สุขภาพแข็งแรงนะโยมเนาะ ให้สุขภาพแข็งแรงนะอย่างอื่นนะดีหมด เอาเชิญเลยจ้าที่นี่เดี๋ยวผู้เฒ่านั่งกันไปเลย นะ กลับนั่งที่เดิมเด้อปักแล้ว ดูเลือกอ่ะ ใครยังไม่มีธูปใครอยากได้ธูปจะ9 ดอกก็มาเอา อ้าวหลานใครเนี่ย หลานใคร เอาไป8มากับปีเตอร์ คนละ1 ดอกแต่ละธูปมีหลายอยากได้จะ9 ดอกก็จุดเอาเอง จุดเอาเอง นะ
สาธุขอให้ชีวิตทุกการงานการงาน
ขับรถเตลิดแล้วโรงเรียนบ้านหนองแรดเนี่ย
ขอให้รุ่งได้จากการทำ YouTube ช่อง Five Nine 59
ขับรถไป โรงเรียนบ้านหนองแรดขับรถไปจอดโรงเรียนบ้านคลอง
ทุกๆเดือนเลยเธอเจ้าพระคุ
เดี๋ยวก็ออกมาไม่ได้ดอก
ณสาธุสาธุสาธุ
พอนิด โรงเรียนบ้านหนองแรดขับรถไปจอดอยู่สนามโรงเรียนบ้านคลองร้อยโทอดุลรับดีพเนา โปรยข้าวตอกดอกไม้ขอเจริญพรจ้ะ ได้เป็นรองผอ.ฝ่ายในคำสั่งกำลังจะออกอีกนานไหมผู้จัดการอุด ต่อไปผู้หมวดเชยหมวดเชยขอเชิญ โรยกระตอกดอกไม้ไหม หมอรอมปีเตอร์ โรยกระตอกดอกไม้ไป ไอปีเตอร์ทำหน่อยปีเตอร์ เลยจะเลยประธานคุยชาวบ้านผู้ใหญ่เสริม โรยไหม ลูกเลยลูกเลย คุณนายเนตร เอาเลยเลยจ้ะ
โอเค good.
เอาละคุณบอก ว่าเอาอะไรมันจะดีจะงามเนี่ยมาข้างหลังนี่ไปนั่งเลย ต้องได้รับรางวัลที่ 5 นะ
โอ้ คุณยายตรง
นะใช่ไหม
<laughs> พอแล้ว โอ
เดี๋ยววันนี้อาจจะมีแข่งกันนอกรอบก็ได้
้เอาคนนี้คนนี้คนนี้
เสร็จจากงานย่าโมนี่เอาดาย่าโมนี่แหละแข่งกันอีก
คุณยายดำ
เดี๋ยวถามบ้านคลองก่อน
มานั่งมานั่ง
จะซ้อมมาไหม ยืนคอยอยู่ข้างหลังย่าโมทำใจให้สงบนิ่ง พรทิยามนเลตโนเอสุจยมังกันลังเกสีเสเมสัพพภูมโนงามเลย ทำไมถึงเอาสีม่วง เพราะว่าวันที่23 มีนาที่จังหวัดก็ จะบวงสรวงน่ะตรงกับวันเสาร์ของเราพอดีเลยก็เลยเป็นสีม่วง นะ แล้วแต่จะถือแต่ของวัดบันคองถือเอาวันที่23 มีนาตรงกับวันเสาร์เป็นสีม่วง ลำดับต่อไปวันอาทิตย์ ลำดับต่อไปขอเชิญผู้ใหญ่เสริมทวีวัฒน์เมืองกระโทก พรต่อไปของพีเตอร์นะ และของพีเตอร์อยู่ตรงไหน
Hang the flower บอกแกหน่อยว่า hang the flowers over there. Yep. Be careful. Yep, it's good.
ผู้อาจารย์จำชื่อใครไม่ได้
Yep, good.
ใครแข็งแรงก็ไม่สงพาจ้ะ
นั่นแหละจ้ะ เอาตรงไหนก็ได้จ้ะตรงเหลี่ยมๆนั่นแหละจ้ะ จ้ะ
แม่อยู่ไหนเตรียมสถานที่
มาตรงนี้
ยกไว้ยี่ยกเต้นมาช่วยกันแล้วลูกแล้ว
จ้าพอละพอละ
สอง
บวงสรวงสดุดี บวงสรวงสดุดี ยานารีศรีเมืองไทย ย่าโม ผู้ชาญชัย ย่าโม ผู้ชาญชัย น้องมาใหญ่ข้าลาว ด้วยเลสเนสาวด้วยเลสเนสาวแต่งผ้าลาวแต่งแยกรานปัญญาเชี่ยวชาญฉลาดและอาจหาญ ฉลาดและอาจหาญปกป้องบ้านต้านภัยรี ปวงหาบรรดาลา ท่านให้ล้านโลกสมสุขเส ราศีมาเมือง ราศีมาเมืองแมน แดนสวรรค์บ้านของเฮา ศัตรูผู้ใดหาน หลานสาวชาวโคราช น้อยนาฏศิลป์ บูชา อมรินทร์บูชา อมรินทร์ ล้นยินช่วยอวยชัย สัพพทุกโศกทุกโศกโรคภัยสัพพเคราะห์จงเหือดหายอันตรายอย่าแผ่วพา
นิวตันใครทำอะไรหนูลูก
เอาทุนการศึกษาเด็กน้อยนักเรียน เรียนมัน
ใครทำอะไร
โน่นโน่นนั่นนะ ข้างหน้านะ5
นิวตันใครทำอะไรลูก
คน ได้เหรียญทอง ทั้งหมด ที่รับทุน5 ทุนทุนละ500 บาท
1 2 3ค่ะ
อันนี้เป็นวิดีโอนะคะ
เอ้ยกล้วยมันรู้ภาษาแต่กล้วยยังพูดไปไหนก็หรอ เออ เอาเลยจ้าเอาเลย โอ้ปีนี้สนุกสนานคนหลายกว่าทุกปีนะ ของมันเยอะ
ฉันเอาลง YouTube เด้อนี่ของจริงหรือของปลอมนี่
ของจริงครับของจริง
โอ้โหแกได้ตัวใหญ่จนเนาะของแท้ของแท้บวงสรวงย่าโมเนาะ จ้า ลงทานมีอาหารหลายอย่างเลยนะคะแต่หมดแล้วเอา เดี๋ยวฉันเอาข้าวกับหน่อไม้ รูปค่ะโอ้
อันไหนคะ
ผัดหน่อไม้จ้ะ เอาแค่ผัดกับเขาแค่ช้อนเดียวก็พอจ้ะ จ้ะ อีกสักหน่อยหนึ่งอีกสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวก็หน่อไม้จ้ะ จ้าขอบคุณค่ะ
หน่อยนึงไหม
นั่นไหนโอ้มันมีแต่แนวเผ็ดๆอันนี้อะไร
อันนี้ต้มแซ่บ
ไม่มี ลาบยังเหลือนี่